แห่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับวันนี้เราอยู่ที่สยามพารากอนโรงเราไปดู รอบสื่อที่สยามภาวลัยมานะครับอยู่ชั้นบนซึ่งตอนนี้ดารานักแสดงทีมงานเขาก็กำลังแออัดกันอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
เราก็เลยขอตัวมาคุยกันที่ตรงนี้วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 14 พฤษภาคม 2024 หรือ 2567 ในประเทศไทยครับที่โรงภาพยนตร์สยามพารากอนสยามภาวลัยได้จัดฉายรอบสื่อภาพยนตร์เรื่องผู้เช่า
เช่า
เช่าเช่าเช่า
เช่าเช่าเช่า
เช่าเช่าในที่นี้หมายถึงเช่าโฉกเสียใจมากเลย
ไม่ใช่เช่าห้องเช่าบ้าน
เช่าอ๋อไม่ใช่
เช่าที่อยู่อาศัย
ก็พี่โอนึกว่าตอนแรกรถติดมากนึกว่าจะมาไม่ทันแต่มาทันนะครับไม่งั้นพี่โอก็จะเป็นผู้เช่า
อืม โชคดีหรือโชคร้าย <laughs> ครับ
เช่าเสียใจ ก็เช่าแล้วตอนนี้ดูจบแล้วหนังไม่ยาวครับหนังแค่80 นาทีเท่านั้นเอง
เฮ้ยนี่ผมนึกว่า2 ชั่วโมงนะ
หลับเลยสบายเลยใช่ไหมแบบเต็มอื่นเต็มอิ่มเต็มตื่น
<laughs> เฮ้ยเหรอหนังสั้นงี้เลยเหรอ
ครับเขาต้องขอขอบคุณค่ายหนังฉายแสง
2 ชั่วโมง 120
รู้สึกว่าชื่อ We Love นะครับแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายฉายแสง Adventure เขาให้เรานั่งที่ First Class เลยล่ะพี่หนุ่มชั้นบนของสยามภาวลัยนะครับชั้นบนระดับบนเลยเหนือกว่าบรรดา
ชั้นสูงมากเลยนะชั้นบนมากเลยวันเนี้ย มุมดีมากเลยเห็นได้
ทีมงานเหนือกว่าคนใส่สูทเยอะแยะเลย
แล้วเรานั่งที่นั่งนี่คือที่นั่งระดับโน้นเลยนะงานนี้
ใช่ครับไฮ ระดับนั้นเลยอ่ะ
ใช่เรานั่งระดับโน้นเลยนะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคุยกัน ช่วยเชียร์หนังเรื่องนี้หน่อยนะครับเรื่องผู้เช่า
เพราะ เราคือคนไทยเราก็ต้องเชียร์หนังไทย
ชื่อภาษาอังกฤษนะตอนแรกพี่โอเข้าใจว่าตอนแรกไม่รู้ภาษาไง Tenet
อ่าฮะ
นึกว่ามัน Tenet หนังที่มันย้อนเวลาหนังคริสโตเฟอร์โนแลนบอกเฮ้ยเราจะมีการย้อนเวลากลับไปหรือเปล่าแบบว่าเดินถอยหลังอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ก็มีการย้อนเวลาด้วยคือเป็นการขุดค้นอดีตว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาในบ้านเช่าเป็นเหมือนเป็นหอพักเนอะ
อ๋อ ครับ ครับ
คล้ายๆคล้ายๆหอพัก
เดี๋ยวนะพี่โอ
อพาร์ตเมนต์
เดี๋ยวถ้าจะพูดอะไรยังไงก็เนี่ยพระเอกอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ
<laughs>
นั่นพระเอก อยู่ตรงนั้นนะครับ พระเอกน่ารักมากครับพระเอกณัฐพัฒน์ น่ารักมากนี่เขาเดินผ่านเราไปแล้ว
นู่นนู่นนู่นพระเอกอยู่นู่นเขาถ่ายรูปอยู่
อ๋ออยู่โน้นอยู่โน้น ฮะเราจะยกกล้องไปถ่ายเราไปยืนพูด
ได้นะผมหยิบให้สัมภาษณ์ไปชื่นชมยินดีได้
เฮ้ยไม่เขาจะให้เราสัมภาษณ์เหรอ
แป๊บหนึ่งได้ดิเพราะโปรโมทหนังเขา
ได้ไป
อ่ะขอแป๊บหนึ่งนะครับขอไปยินดีกับเขายินดีกับเขา
ฮะ
ยินดีจับมือ
อ๋อได้ครับนี่เขาจะถ่ายรูปกันอยู่นะครับพี่โอก็จะคุยเรื่องนี้เป็นเรื่องของ ผู้เช่าที่คล้ายๆกับว่าแก๊งล่าท้าผีตอนแรกก็ทำให้เราเข้าใจเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็ปรากฏว่าอ้าวไปแล้วตามทันไหม
ไปแล้ว ไป
ไม่ทันเขาเก็บไปแล้วครับ
ถามไปตัด
เขาเข้าห้อง VIP ไปแล้วครับ
เปลี่ยนชุดกลับบ้านอ่ะต่อครับ
ต่อก็เหมือนกับ
อ่ะทีนี้ไม่อยู่แล้วเต็มที่ครับได้เต็มที่ครับ
เราเข้าใจว่าเขาจะเป็นแก๊งล่าท้าผีแล้วก็ไปทำตอนแรกกะว่าจะออกมาคุยกับพี่หนุ่มเลยว่า
ไปคุยกับแฟนนั้นใหม่
เราจะทำคลิปแนวนี้บ้างดีไหมว่าเรา แบบพี่หนุ่มก็ พี่โอเกือบจะเหมือนตอนที่ดูหนังนะครับคือยืดขาได้ยืดขาได้
อ่า
ครับไม่ใช่ขาตั้งกล้อง พี่หนุ่มมาคุยยืนคุยด้วยกันมา ครับ อีกนิดหนึ่งจะเห็นคำว่าผู้เช่าแล้ว เอาล่ะไฟส่องหน้าพอดีมาครับพี่หนุ่ม เนื้อเรื่องโดยย่อเอาว่าเนื้อเรื่องโดยย่อก่อนก็มีผู้เช่าคือพระเอกเนี่ยน้องณัฐพัฒน์คนเมื่อกี้เนี่ยเขามาเช่าห้องในอพาร์ตเมนต์ซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนี้เอง
ครับ
นะครับแล้ว
ถ้าอยากอยู่กรุงเทพแบบเห็นใจกลางเมืองไงนะ
ใช่เพราะว่าวินมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อสีส้ม
อื
มอเตอร์ไซค์ใส่สีส้ม
มอย่าบังป้ายอย่าบังป้ายพูดเศร้า
จังหวัดอื่นเขาไม่ใส่สีส้มกัน
ครับ
นะครับเขาก็ตอนแรกก็ยึกยักไม่ให้เช่าแล้วทีนี้พอมีผู้หญิงท้องเป็นเพื่อนพระเอกมาอ้าวให้เช่าเฉยเลย
อืมก็เลยกลายเป็น ผู้เช่า
ผู้เช่าครับแล้วทีนี้เรื่องมันก็
ครับ
คือเขาค้นพบว่ามันมีผู้หญิงเสียชีวิตในที่นี้
อื
ด้วยการถูกฆาตกรรมหรือฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้มันเป็นการฆ่าตัวตายที่มีเงื่อนงำเขาก็เลย
ม อ่า ฆ่าตัวตายเหรอครับ
ในข่าวที่เขาอ่านจากเน็ตว่าฆ่าตัวตายมีเงื่อนงำเขาก็เลยมาหาข้อมูลว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะครับแล้วทีนี้เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครสืบไปสืบมาห้องอพาร์ตเมนต์ทั้งหมดเนี่ยมันก็มีผู้เช่าและผู้อยู่ที่แปลกประหลาดกันหมดนะครับแล้วทีนี้เนื้อเรื่องมันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมันเข้มข้นมากเข้มข้นมากมันน่าจะสนุกมากมันเป็นความสนุกที่
อ๋อ ครับครับ ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
<laughs> มันเป็นความสนุกที่คนข้างหน้าเราเล่นมือถือนะครับพอคนเล่นมือถือก็จะมีคนข้างหลังบอกว่าตะโกนว่าอย่าเล่นมือถือ
<laughs> ครับ ครับ
อย่าเล่นมือถือนี่เราก็หันไปฝั่งคนเล่นมือถือแล้วก็จะมีคนให้กำลังใจคนที่ตะโกนว่าอย่าเล่นมือถือด้วยการตบมือ
ครับ ครับอืม
ครับเท่ากับว่าคนที่ดูทั้งหมดแทนที่จะเสียสมาธิทีเดียวเสียไป3ที
ครับ แล้วผมเบื่อนะ
นะครับ
<laughs> ผมเบื่ออะไรอะ ถ้าเป็นเจ้าของโรงหนังผมจะออกกฎอะไรรู้ไหม
ฮะ
ห้ามเอาขนมที่เป็นห่อๆเข้ามากิน
มันเสียงดัง
ใช่ได้ยินเสียงมันจะดัง
รอบหัวเลยนะครับเรากลับไปนั่งที่เดิมไหมตรงนี้ดูเหมือนคนจะเริ่มเยอะแล้ว
ใช่ครับ มันจะขอบแคบขอบแล้วมันไม่หยุดไงแล้วถ้ามันแคบเดียวแล้วนี่ยังโอเค
นะครับ เมื่อกี้พี่โอ
แล้วมันรบกวนสมาธิเรามากเลย
ครับพี่โอพูดถึงเรื่องย่อไปแล้วทีนี้พูดถึงความดีของหนังคือเนื้อหาที่ว่าเนี่ยมันค่อนข้างสนุกนะครับน้องคนนี้เขาไม่ยอมออกกล้องครับต้องหลบเขาหน่อยครับ
ใครครับ
คนข้างๆอ่าฮะ
โอ้ยคนนี้คุณคนนี้เขาแบบน่าจะออกกล้องร่วมกับเราด้วยนะครับ
นั่นเราพูดเรื่องย่อแล้วมันสนุก
คือเนื้อเรื่องอะดี บทอะดี
ชวนติดตามมากมาว่าอยากรู้ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไง
ใช่ อ่าฮะ
นะแต่ อีกอย่างความดีของหนังอีกอย่าง
อือฮึ
นักแสดงหน้าตาดีมาก
นักแสดง
นักแสดงหน้าตาดีเหมือนคนรุ่นเดียวกันหมดเลยไม่ว่าจะระดับอายุเท่าไหร่นะครับก็ยกเว้นแต่ป้าแอล
อืม ป้าแอล
คนเดียวอัมพาภูสิทธิ์นะครับเป็นนักแสดงดังในรุ่นก่อนนู้นนะครับอันนี้เป็นคนเดียวที่
อ่า มากฝีมือ
ดูในหนังแล้วรู้สึกว่าอายุมากกว่าคนอื่นแต่คนอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าของตึก
ครับ
หรือลูกชายป้าแอล เมียพี่สาวพระเอกเพื่อนพระเอกใครต่อใครดูเป็นคนที่อายุ เหมือนเขาคัดมาเป็นหนังวัยรุ่นน่ะ
<laughs> การทำแคสเนี่ย
หนั งแบบอายุเท่ากันหมดแหละ
<laughs> อ่า
คือดูแล้วเรามีความรู้สึกเหมือนเป็นหนังนักศึกษาก็ดีนะคือค่ายนี้เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ทำหนังออกโรง
อืม อันนี้หนังใหญ่เหรอพี่ไม่ใช่หนังนักศึกษา
ไม่ใช่หนังนักศึกษาเหรอ <laughs> เฮ้ยเขาอาจจะเป็นหนังนักศึกษาที่ทางค่ายเขาช่วยเหลือให้ได้เข้าโรงก็ได้อย่างนั้นหรือเปล่า
อ่าไม่นะรู้สึกประสบการณ์ก็
นะครับ <laughs>
มาสมควรละ
อ๋อ ก็พี่โอมีความรู้สึกว่าหนังมันสั้นไปนิดนึงนะครับที่จริงหนังเนี่ยมันเหมือนจะเป็นหนังใน อยู่ในพวกหนัง4แพร่ง5แพร่งเทอม2เทอม3อะไรที่มันเป็นหนังรวม6เรื่องแล้วเข้าไปอยู่ในเป็นเรื่องสักเรื่องนึงในพวกนั้นก็ได้เนอะ
อืม
ประมาณนั้นนะครับความตื่นเต้น ความ เรื่องนี้เป็นหนังจะบอกว่าสำหรับพี่โอเป็นหนังสนุกที่ขาดความตื่นเต้น
อืม
แล้วก็สำหรับพี่หนุ่ม
บทดีมาก
ครับ
แล้วก็ภาพเพิ่มสถานการณ์อะไรที่ผมคิดในหัวมันโอเคมากเลยนะดูแล้วแบบมันชวน แต่เหมือน พอทำออกมามันยังไม่ถึง อาจจะขาดไปนิดนึงด้วยเนื้อเรื่องด้วยการแตะด้วยการอะไรของเขาเนี่ย มันดูหลุด ไปหน่อยนึง
ครับ
ก็ให้กำลังใจครับคือ ทำบ่อยๆทำเยอะๆมันน่าจะดีขึ้นน่าจะสนุกกว่า
ก็
น่าจะสนุกมากเลยครับ
การแสดงก็ดูเหมือนเป็นงานโชว์นะครับโชว์ความหล่อโชว์ความเท่โชว์
ขาด
เหมือนกับ
inner ไปนิดนะความรู้สึกร่วมของผู้ติดตามนะ
เป็นการซ้อมอย่างเงี้ย ตายซะเถอะ
อืม
ตาย
อืม
นี่แน่ แกฆ่าพี่ฉันนี่แน่นี่แน่อะไรประมาณนี้นะครับก็คือน่ารักคือคนสำหรับคนขี้กลัวคนขี้ตกใจดูแล้วสบายเพราะว่ามันไม่น่ากลัวไม่น่าตกใจมันเป็นหนังผีหรือเปล่าวะ
เออ เออ ไม่รู้
มันเป็นหนังสยองขวัญ
เหมือนพยายามจะทำให้ตกใจ เปิดมาด้วยดนตรีด้วยเสียงกันนะ แต่ดูแล้วมันเป็นมัน
แต่ดนตรีเบามากเลยนะพี่หนุ่มดนตรีเบาแบบเบาจนไม่รู้สึกถึงความตื่นเต้นระทึกขวัญเลยอะแล้วหน้าจอ
บางอันมันไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ไม่บางอันมันไม่ต้องใช้ก็ได้อ่ะ
เราเนี่ยนะคุณผู้ชมดู YouTube นะจอเราสี่เหลี่ยมขนาดนี้นะ
อ่า
หนังแทบจะเป็นจัตุรัสเลยเหมือนตู้ทีวีจอตู้สมัยก่อนเลย
อ่า
นะครับก็ ก็ให้กำลังใจกันต่อไป
ให้กำลังใจ
ครับ
ทำเยอะๆทำบ่อยๆ อาจจะดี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 ขึ้นไปอีกแต่ ก็ไม่ได้ทำเรื่องแรกนะ ดูเหมือนน่าจะทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ไม่เปิดเผยชื่อแล้วกันนะครับก็เอาเป็นว่าเราก็พูดชื่อหนังชื่อค่ายชื่อ
พอสมควรละ อ่า คนไทยครับให้กำลังใจกัน
อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีคนที่พี่โอชอบพี่โออยากให้กำลังใจนักแสดงนะครับพี่หนุ่มก็ให้กำลังใจทีมงานไป
อืม ให้กำลังใจนักแสดงครับให้กำลังใจหมดนะครับคนที่ได้ทำ
เพราะว่า พี่โอให้กำลังใจนักแสดงด้วย ครับพี่โอชอบ คนที่ดูเป็น อะไรอะดู LGBT อะ <laughs> เพราะว่า
หมอเหรอคุณหมอเหรอ
ตัวเด็กอะตัวเด็กมันดูเนี่ยมันน่ารักดีครับ
อ๋อนะผมดูแล้วน่าจะดึงพี่โออยู่เห็นถึงความไอ้นี่มัน
<laughs> น่ารักดีครับเนี่ยก็มันจะมีฉากเอาใจ
อันนี้ผมดูมัธยมเลยนะ
นั่นเหมือนเด็กมัธยมเลย
acting คนเนี้ย acting อ่ะ
ก็ถึงบอกว่าเขาสนับสนุนหนังนักศึกษาไงคิดดูว่าถ้าเราเป็นนักศึกษาเนี่ยทำหนังได้แค่นี้ได้ฉายโรงแล้วว่า
อ่า อ่า
ฮะดีจริงๆนะครับอนาคตหนังไทยก้าวหน้า คิดดูแล้วก็ เราก็
บางเรื่องอยู่ในช่องเล็กๆดันไม่ได้มาฉายในโรงใหญ่นะเสียดายเหมือนกันนะ
ผู้เช่า ครับ
หลายๆเรื่อง
ครับก็สนับสนุนกันนะครับผู้เช่า
โอ้ นี่นับว่าในรอบกี่ปีแล้วที่ผมไม่ได้ดูหนังแบบ
ก็ เช่าขนาดนี้
<laughs> รู้สึกเช่าเช่าขนาดนี้
<laughs> เอาพี่หนุ่มให้สักกี่คะแนนครับ
ผม
ในตัวพี่โอ
ให้ ในความเป็น คนทำงานคนทำหนังกำลังใจผมให้ไปเลย 4.5 ครับ
โอ้พี่หนุ่มใจดีมากเลยครับ
ใจดีเพราะว่ามันมีความบางอันนะมันไม่มันจะสื่ออะไรไม่รู้มันก็มาอยู่ในเรื่องที่ไม่ต้องใช้ก็ได้ไอ้อย่างในห้องน้ำเห็นนะ
มันมี
อาบน้ำแต่ถ้วยอยู่ในโถแล้วก็หยดมาเพื่ออะไร
เพื่ออะไร
<laughs> สบู่อาจจะใส่สบู่ไม่มันก็มีที่วางสบู่จะดูบุหรี่เขี่ยมันก็ไม่นี่แล้วมันแต่เขาจะสื่อเพื่อให้หยดเป็นเลือดด้วยนี่แต่ก็
แต่ มันจะมีแฟนคลับชอบฉากที่พระเอกโป๊เปลือยนะครับอันนี้แฟนคลับผู้หญิงน่าจะชอบสาววายน่าจะชอบเพราะพระเอกมันมาจากหนังวายอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ่า ก็อาจจะมีตรงนี้ อ่าฮะ ใช่
นะครับมีฉากที่ล่อแหลมผู้ชายด้วยกันอะไรอย่างนี้ผู้สาววายชอบน่าจะดูเรื่องนี้ด้วยเหตุผลนี้นะครับอย่าไปดูเพราะมันเป็นหนังผีหรือหนังสยองขวัญ
เออ อ่าฮะ
นะครับอาจจะดูได้สนุก ของพี่โอเนี่ย เขาเลือกที่มาแล้วซึ่งมีตัวเลขที่พี่โอจะให้คะแนนตามเลขนี้
อืม
นะครับเอาเท่าไหร่ดี หรือ
407คะแนน
0หรือ7มี3ตัวเลขให้เลือก
เออ
พี่โอให้กำลังใจดีกว่าพี่หนุ่ม
ครับ
พี่โอ
<laughs>
<laughs> ไม่มี เอาพี่โอ
เอาให้เพื่อพัฒนาให้เขาเพื่อพัฒนาครับ
ให้กำลังใจให้6ครับ6 เต็ม10
อ่า อ่า
ให้ผ่านรวมกับพี่หนุ่มแล้วผ่านถือว่าผ่านเป็น 10.5 เต็ม
อ่า ไปรวมกัน
20 นะครับก็คือ
อ่า แต่ก็ดีนะเขาว่าให้กำลังใจกันดีนะ <laughs> นอกว่า
ครับก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเราไปเช่ากันต่อ
ความคมมันไม่คม
มันเป็นหนังสนุกที่ไม่ตื่นเต้นได้ยังไงอ่ะ
มันจะแบบทีเดียวมันก็ไม่เทียแล้วมันก็มาตอบมันฉากที่ระทึกขวัญฉากที่ตื่นเต้นแต่มันกลายเป็นฉากตลกไปเลย
<laughs> ไม่ตื่น เออ หนัง หนังที่คนอื่นๆเขาว่ากันมาอย่างหม่อมอย่างปะฉะดะอย่างอะไรนะอยากตายอย่าตายอันนั้นเป็นหนังดีเลยอ่ะ
เอ้ยเราไม่เทียบเรื่องอื่น เอ้ยหม่อมนี่ดีๆกว่าเยอะนะว่าพอมาเทียบดูแบบโอเคนะ
ดีดีดีมากครับ ไม่หมายถึงว่าที่สื่ออื่นๆเขาว่ากันว่าไม่ค่อยดีแต่ตัวเราว่าดีนะครับเพราะถ้าย้อนไปฟังคลิปเราได้เราก็มีเหตุผลในการคุยถึงหนังแต่ละเรื่อง
มันยังมีความคมความอะไรกว่านะ เอาละครับงั้นให้กำลังใจครับคนไทยทำหนังไทย
ครับ สู้ๆครับ
สู้ๆครับสู้ครับทำเรื่อยๆครับพัฒนาครับ
ครับถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยนะครับขอบคุณพี่หนุ่มครับ
ขอบคุณพี่อ๋อครับสวัสดีครับผู้เศร้า
ครับขอบคุณคุณผู้ชม ผู้เศร้า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีนะครับ